อันนี้นี่คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นไปที่จะกลับไปทางจอมทองนะครับแต่ส่วนทางนี้ จะเป็นที่ที่เราซื้อไว้นะครับ จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ทางเข้าที่จะ ซ้ายมือจะเป็นที่ที่เรา จะ ทำการ ขายที่วันนี้นะครับ นี่นะครับ
โอ้รากใหญ่มาก